สัญญาณกลับมาแล้วครับ ดูกันต่อครับ เดี๋ยวถ้าไม่ดีเราก็เปลี่ยนเป็นมือถือครับถ่ายมือถือธรรมดาพอครับ <laughs> ไม่ต้อง ขออภัยนะครับเป็นการไลฟ์ครั้งแรกของพวกเรานะครับ ก็พยายามจะปรับปรุงไปเรื่อยๆครับ แต่ว่านี้ครับ เรียบร้อยครับจังหวะ เรียบร้อยครับจังหวะนี้ ผมก็ไม่ได้ดูครับ
เป็นประตูของสโมสรฟุตบอล krabi Fc
พุทธิชัยปานบุตรเปิดเร็วขึ้นมาภูมิเอกราช งัดบอล ต่อให้วีดินโย คืนให้กับภูมิ เล่นสั้นกับวีดินโยครับ ให้เอกราช จริงจังหวะนึงให้วินโย ยังคืนไปที่มุมตรงครับจังหวะนี้ กรรมการให้เป็นลูกเตะมุมของทางกระบี่ครับ
โย
วันนี้เวลาผ่านไปก็ประมาณ76นาทีครับ น่าจะช่วงท้ายของครึ่งเวลาหลังครับ กระบี่และลูกเตะมุมครับจังหวะนี้ เกิกพลแก้วเหมือน หวดเข้าไปจังหวะนี้ใช่แล้วเป็นประตูครับของ เฮ ครับ เค ให้ไป 3K เลยครับจังหวะนี้ครับ
เป็นประตูของ Krabi Fc ผู้ทำประตูให้กับ Krabi Fc
2-0 ครับ Krabi Fc ขึ้นนำ
ผู้เล่นหมายเลข 99 กอเกต
Jalor City ครับ จากลูกเตะมุมครับ
แคมเบล
เคเบิลครับ